ท่านพ่อบอกว่า แม้ว่าเผ่ามังกรจะอยู่บนเกาะของเผ่ามังกร และไม่สามารถเข้าใกล้เผ่าเทพได้ แต่พวกเขาก็เคยทำให้ความปรารถนาของมนุษย์เป็นจริงมาก่อน ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ได้โปรดเถิด ขอให้พวกท่านช่วยข้าด้วย ข้าอยากให้ท่านพ่อของข้ากลับมา และก็ พวกท่านจะสามารถปกป้องข้าเหมือนกับท่านพ่อของข้าได้หรือไม่ และ และก็ได้โปรดเอาพลังเทพของข้าไปด้วย สิบปีหลังจากนั้น เดินทางมานานแค่ไหนแล้ว ยังเร็วไป ท่านผู้นำสูงอายุยังอยู่ในเขตแดนฮะผู้หญิงตัวซวย แค่แต่งงานก็ยังยุ่งยาก ไม่ต้องห่วงนะ น้องสาวสุดที่รักของข้า แม้ว่าท่านผู้นำจะสูงอายุ และมีรูปร่างไม่สวยงาม แต่ท่านก็ยังมีความใจดี และเอื้อเฟื้อกับเจ้า เจ้าเห็นไหม ว่าเขามีภรรยาถึงเจ็ดคนแล้ว แต่เขาก็ยังไม่รังเกียจที่จะให้เจ้าเป็นคนที่แปดเลย สำหรับเจ้าแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยไม่ใช่เหรอ ท่านแม่ ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับท่าน พวกเราได้ต่อสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้มา ดังนั้นเจ้าก็ควรรักษามันไว้นะ เพลแต่ว่าข้าเพิ่งอายุสิบเจ็ดปี แต่ว่าเขาห้าสิบปีแล้ว หุบปาก เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นแค่ตัวที่สร้างปัญหา ดูเหมือนว่าจะไม่สั่งสอนเจ้าสักหน่อย เจ้าก็คงจะไม่ยอมสินะ หลง ข้าจะเตือนเจ้าสักคำนะ หน้าตาแบบนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญในการตั้งราคาของเรา มันเป็นข้อตกลงที่ดีมาก ออกเดินทางวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ยอมก็มัดนางไว้ในรถ ไม่ต้องหรอกนะ ข้าไปเองก็ได้ ท่านแม่ อย่ามาล้อเล่นนะ ข้าไม่อยากตายอยู่ที่นี่หรอก ไปตายซะเถอะ โดนเปลวไฟของตัวเอง เผาตายไปซะ นางแม่มดเพลิงน่ารังเกียจ เจ้าสมควรตายอยู่ที่นี่แล้ว นั่นมันมังกร มังกรยักษ์ รีบหนีเร็วเข้า อะไรนะ ทำไมถึงได้มีมังกรอยู่ที่นี่ได้ จะต้องรีบหนีออกไปแล้ว พวกเขากลัวว่าข้าจะหนีงานแต่ง และจะทำให้พวกเขาเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก จริงด้วยนะ ไฟ